สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับก็ มาทำการ ปลูกนะครับ เป็นปลูกหอม บัวเลยนะครับ เราจะปลูกแบบ ไฮโดรโปนิกนะครับ วันนี้เราจะปลูกในกระถางนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็คือเราเอาไปลงนะครับ เอาไปลงใน กล่องโฟมที่เราเตรียมปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ย AB นะครับ แล้วก็ ผสมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เอาไปลงได้นะครับ ตอนนี้ นะครับ การดูแลก็ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เพียงแค่เรานะครับ เติมน้ำปุ๋ยนะครับ แค่ครั้งเดียว นะครับ แล้วก็ รอนะครับ รอเก็บไป กินนะครับ หรือว่าเก็บไป จำหน่ายได้นะครับ ปลูกง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือ กล่องโฟมนะครับ ที่เราเตรียมปุ๋ยไว้นะครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้คือผม อยู่ไกลเกินนะครับ ผมไม่ได้ถือกล้องมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากได้ปุ๋ยนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมีนะครับช่องทางในการ ซื้อนะครับ ที่ช่อง TikTok ของผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับ ก็ สบายๆนะครับนิดนึงนะครับ ชิวๆ แต่อยู่ทางศรีสะเกษนะครับ ฝนไม่ค่อยตกนะครับ แต่ที่อื่นนะครับเขาน้ำท่วมนะครับ แต่ศรีสะเกษเนี่ยฝนไม่ตกเลยนะครับ ไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูใกล้ๆนะครับว่า เราจะวางลงยังไงนะครับ ในกล่องที่เราเตรียม ปุ๋ย AB ไว้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับว่า เวลาเรา เตรียมต้นกล้าเสร็จนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เราก็วางลงอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างล่างนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือน้ำปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ ที่เรา ใช้ในการ ปลูกผักในครั้งนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราเตรียมต้นกล้าเสร็จนะครับ เราก็วางลงได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว รากเขานะครับ ก็จะ ลงไปดูดเอา น้ำปุ๋ยข้างล่างเองนะครับ นี่นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พาไปดู พวก ผักสลัดต่างๆนะครับ ที่ปลูกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีผักไทยนะครับ พวกตระกูล ผัก คะน้านี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ผักชีลาวนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็อีก โรงเรือนหนึ่งนั่นก็จะเป็น ตระกูลผักสลัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เรดโอ๊กนะครับ ที่เรา ลงไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์ไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งตอนนี้ก็กำลังปลูกลงปลูกใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ สวยๆนะครับ โอเคครับผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงนะครับกับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเป็นปุ๋ย AB นะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูในตะกร้า ใน TikTok ของผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ